สวัสดีนะครับนะต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับ ที่แนะนำตัวใหม่นะยี่ห้อเป็นฟอร์ด นะบาอะไรนะ บาเฟิร์นอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะครับนะตกภาษาอังกฤษด้วยนะครับตัวใหม่นี้ใหม่วงจรนะ คลิปที่แล้วเราบอกเรื่องของการกดคีย์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เสียงมันเบามากนะครับ เบานะครับ เบาแล้วจะทำไงให้มันเสียงดังนะครับ ดูไงดีให้มันชัดๆโอเคนะ โอเคนี่นะ ครับโอเคอันนี้เราห้อง Zello นะ ในห้อง Zello นะครับ คราวนี้ ตัวนี้ห้อง Echo นะผมจะเสียบไมค์กลับไปเหมือนเดิม นะเพราะผมกดคีย์ให้ท่านดูแล้วนั้นตามวงจรเนาะ กดคีย์บอกแล้วนะครับอันนี้สายมันระยงยาวนะครับเพราะสายมันยาวเพราะผมใช้ในรถบางทีมันไม่ค่อยได้นั่นครับ กดคีย์เรียบร้อยนะเสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง test ก่อนนะครับว่าได้ไหม เห็นไหมครับตัววิ่งอยู่นะ สีแดงนะไหนนะ นี่นะกดคีย์ได้แล้วนะครับเพราะตั้งโปรแกรมไปแล้วนะครับถ้าใครไม่รู้ว่ากดคีย์ยังไงตั้งไงก็ไปดูย้อนหลังนะครับโอเคแต่เรามาถึงพูดถึงเรื่องของแอปที่มาช่วยทำให้มันมีเสียงขึ้น ก็คือตอนนี้กลายเป็นว่ากดคีย์แล้วมันออกเสียงมันออกที่หัวไมค์เนี่ยมันเบา เบาแล้วมันไม่ได้ยินนะครับนะเดี๋ยวผมย่อหน้าจอนี่ลงมาก่อน เนี่ยย่อลงมาครับ มันจะมีแอปอีกตัวหนึ่งครับ มองเห็นไหม นี่ครับ จะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมแคปหน้าจอให้ดูนะครับ มันเป็นแอปที่เป็นรูปนี้ นี่ครับ ท่านไปโหลดใน Play Store ท่านมานะครับ ไอตัวนี้ผมไม่ได้ทำเองนะมันมีอยู่ใน Play Store นะครับ มีใน Play Store นะครับลองดู เห็นไหม ตัวนี้นี่ชัดละนี่นะครับ นะ Play Store นะเนี่ยตัวนี้นะ ถ้าเจอก็แคปหน้าจอไว้นะครับนะเป็นรูปหมีหรือเป็นรูปแมวเนี่ยนะ โอเค ทีนี้ผมเสียบสายไปแล้วเวลาพูดมันได้ยินแน่นอนนะครับ มันจะมีคำว่า speaker ตรงนี้นะครับ speaker Bluetooth speaker อะไรสักอย่างนะฮะตรงนี้นะตัวนั้นแต่แอปของท่านนะ มองไม่เห็นแล้ว ไม่ค่อยชัด นะครับก็โอเคใส่ไปแล้วนะครับ ผมกด speaker หนึ่งทีครับ มันจะหมุนครับ ก็คือโปรแกรมอ่ะเป็นการตัดคีย์แล้วปกติท่านเสียบสายตรงนี้ไปอ่ะ มันจะโชว์ตรงนี้ว่ารูปเป็นรูปหูฟังแล้วก็มีขาไมค์ครับรูปหูฟังแล้วก็มีขาไมค์คราวนี้กดตัวนี้เข้าไปด้วยโปรแกรมนี้ช่วยปุ๊บขาไมค์กับหูฟังมันจะดับไป คราวนี้เสียงจะออกมาที่โทรศัพท์ ออกที่ไมค์ไหมออกแต่เบา แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยออกแต่หัวไมค์ไม่ออกที่โทรศัพท์ โทรศัพท์บางรุ่นมันก็จะมีเสียงนะมีเสียงออกที่ตัวเครื่องเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมย่อไปก่อน โอเคผมกดที่ Zello นะครับ นะ Zello นะ ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งอะไรนะครับเป็นรูปลำโพงปกตินะ รูปลำโพงปกตินะครับไม่ต้องทำอะไรนะไม่ต้องเปิดวงเปิดบล็อกนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ เปิดเสียงก่อน ระดับเสียง media นะครับ เพิ่มเสียง media ให้มันดังๆหน่อย นะ media ก็คือเสียงที่เราคุยหรือเสียงอะไรพวกทำของท่านเนี่ยครับ ย่อลงมาหน่อย เปิดในห้องก่อน ช้าหน่อยนะครับมือเดียวครับ โอเคดังนะเสียงเรียกเข้าดังนะเปิดเสียงเรียกเข้าดังด้วยมันจะได้ดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับโอเคเข้าไปที่ห้อง Zello ใหม่ นะครับ ดูนะ test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เห็นไหมครับ ดังแล้วเนาะ นะมีเสียงดังด้วยโอเคไม่รู้ว่าตรงนี้เสียงเรียกเข้าดังหรือเปล่าเดี๋ยวย่อดูก่อนนะครับ โอเคเสียงเรียกเข้าดังนะครับ แล้วก็เสียงในตัวของ ตัวที่ดังอยู่ โอเคเลื่อนสุดแล้วกัน นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ โอเคอันนี้นะครับเราทดสอบได้แล้วในห้อง Echo นะครับโดยมีโปรแกรมตัวนี้ ไอ้รูปหน้าหมีนะครับ หน้าหมีตัวเนี้ยเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมไปดูใน Play Store แป๊บนึงนะครับ กดที่ Play Store ท่านไปที่ Play Store ของท่านนะครับ
การที่ได้แต่งงานกับฮาร์ดี้เนี่ย
รู้สึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
แล้วฉันก็นึกไม่ออกด้วยว่า
ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะลงรูปไปให้แล้วกันนะครับ ในตัวของอะไรนะของ ในข้อความนะครับนะฮะโอเคเปิด Zello ขึ้นมา อันนี้ผมโทรศัพท์ผมใช้เครื่องเก่านะถ้ามีเครื่องเก่าก็ test ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะเปิดในห้องเลย คุยกับเพื่อนเลยดีกว่า ว่ามันจะได้ยินไหม นะครับ
ไม่
นี่ครับ ในห้องกลุ่มเพื่อนกันทุกที่ ที่มี
พี่58ออกไปออกไลน์กลุ่มนั่นนะ
เขาคุยอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะคุยนะครับ ครับ FE04 ครับ ขออนุญาตแจ้งเปิดสถานียามเย็นนะครับ FE04 ครับ แจ้งเปิดกลุ่มเพื่อนกันทุกที่ครับขออนุญาตเปิดสถานียามเย็นนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีท่านประธานสวัสดีท่านที่ปรึกษานะครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านและคณะกรรมการทุกท่านนะครับสวัสดีครับ นะครับพี่58พี่40พี่68นะครับสวัสดีทุกท่านครับยามเย็นครับ นะรอดูที่ว่าเขาจะตอบมาไหมครับนะ เอ๊ะทำไมเงียบกันหมดเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย
ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะท่าน 04 พี่ FE79 ค่ะ
เห็นไหมครับตอบมาแล้ว
น้อง04เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับพี่79ก็ ตอนนี้รอดูอาการครับรอดูอาการจากทางหมอที่โรงพยาบาลที่ตรวจครับแล้วก็ รอดูจาก ตัวคลินิกด้วยครับก็ยังนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านครับยังให้กักตัวอยู่ครับผม เห็นไหมครับผมคุยกันในห้องเพื่อนกันทุกที่นะครับด้วยไมค์ตัวเดียวนะครับกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับโดยที่มีแอปตัวไอ้รูปหมีๆครับสีส้มนะครับเดี๋ยวผมจะลงดูว่ารูปไหนครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะโอเคนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้การทำ YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับปุ
แล้วได้ไปตรวจตัวโควิดหรือยังคะ?
้น